ลีเดียเผยความคืบหน้า กรณีอุบัติเหตุรถยนต์โล่งใจพ่อแม่ปลอดภัย จากกรณีที่นักร้องสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์ ออกมาโพสต์เตือนภัยกับคลิปจากกล้องหน้ารถที่คุณพ่อคุณแม่จอดติดไฟแดงอยู่บนถนน ก่อนที่รถคันหน้าไหลมาชน ซึ่งคู่กรณีลงจากรถมาข่มขู่เรียกค่าเสียหายจากฝั่งของนักร้องสาว สุดท้ายจบลงด้วยการที่อีกฝ่ายขอถอยขับรถออกไป เพราะฝั่งของสาวลีเดียแจ้งไปว่ามีกล้องหน้ารถ ล่าสุดวันนี้ 4 ธันวาคม 2563 ลีเดีย ศรัณย์รัชต์ได้ออกมาเปิดใจถึงกรณีที่เจ้าตัวโพสต์คลิปอุบัติเหตุรถยนต์ของคุณพ่อ หลังมีชายอ้างว่าพ่อของลีเดียขับรถชนท้าย แต่ปฏิเสธให้เรียกประกันและเดินทางไปยังสน.แต่กลับใช้อารมณ์ที่รุนแรงในการพูดคุยและเรียกร้องค่าเสียหาย ซึ่งลีเดียเผยว่าหลังจากคุณพ่อกลับจากบ้าน ได้ให้เจ้าตัวเปิดคลิปจากกล้องหน้ารถ ซึ่งตัวเองรู้สึกตกใจหลังจากที่เห็นเหตุการณ์ แต่ก็รู้สึกโชคดีที่ทั้งพ่อและแม่ปลอดภัย เชื่อว่าเหตุการณ์นี้ถ้าตนอยู่ในเหตุการณ์คงไม่อนุญาตให้พ่อลงจากรถ คุณพ่อขอโทษคู่กรณีหลายครั้ง เพราะไม่รู้ว่าตัวเองผิดจริง อย่างที่คู่กรณีกล่าวหาหรือเปล่า และอยากให้เรื่องจบคุณพ่อมีสติมาก ใจเย็นไม่ใช้อารมณ์ไม่หัวร้อน ที่ผ่านมาคู่กรณีเคยพยายามติดต่อเข้ามาขอโทษ แต่คุณแม่รู้สึกว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วไม่จำเป็นต้องขอโทษกันแล้ว และรู้สึกขอบคุณคนขับรถเมล์ที่ช่วยเป็นหูเป็นตา และเป็นพยานในเหตุการณ์หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่มีการไปแจ้งความดำเนินคดีใดๆ